สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ราชการบริหารส่วนกลางทุกท่าน ดิฉันสุชาดาวรินทร์เวชหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงสาธารณสุข วันนี้ดิฉันมีข่าวดีที่จะมาบอกกับพี่น้องทุกท่านในเรื่องของการจัดทำคลิปวีดิทัศน์ผลการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการถ่ายทอด ขยายผล และแลกเปลี่ยนองค์ความรู้การดำเนินงานด้านองค์กรคุณธรรม ระหว่างหน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ราชการบริหารส่วนกลางในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงสาธารณสุข เราได้เชิญชวนให้หน่วยงานในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข จัดทำคลิปวีดิทัศน์ผลการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และจะส่งให้กับศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงสาธารณสุข ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะทำการชี้แจง ในส่วนของรายละเอียดและแนวทางการตัดสินคลิปวีดิทัศน์ ซึ่ง การตัดสินนั้นเราจะพิจารณาจาก หนึ่ง คลิปวีดิทัศน์ และ สอง ตัวของสคริปต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องทุกท่านท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการนำเสนอภาพ เนื้อหาและเพลงประกอบ ซึ่งจะต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ หรือทรัพย์สินทางปัญญาของผู้อื่นโดยเด็ดขาดนะคะ ท่านสามารถที่จะเลือกใช้เพลงการรณรงค์ต่อต้านการทุจริต เพลงเกี่ยวกับการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ได้บนเว็บไซต์ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงสาธารณสุขค่ะ อีกอันหนึ่งนะคะ ท่านสามารถที่จะเลือกจากคอลเลกชันเสียงของ Facebook ตาม คิว อาร์ Code และลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องให้ท่านมีความระมัดระวังในเรื่องดังกล่าวอย่างมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราจะมาดูเกี่ยวกับแนวทางการตัดสินนะคะ ซึ่งเราจะมีทั้งหมดอยู่ ห้า ประเด็นสำคัญ คะแนนเต็มทั้งหมด หนึ่งร้อย คะแนนนั้นเราจะแบ่งเป็นอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะ หนึ่ง ค่ะ ด้านเนื้อหาการนำเสนอเราจะมีคะแนนรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบ คะแนน และด้านที่สองค่ะ จะเป็นด้านรูปแบบและวิธีการนำเสนออีก สามสิบ คะแนน รายละเอียดจะมีอะไร ต่อไปเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงด้านเนื้อหาว่าเรามีคะแนนนำเสนอทั้งหมด เจ็ดสิบ คะแนนนั้น เราจะมีทั้งหมดอยู่ สาม ประเด็นหลักๆ ประเด็นที่หนึ่งค่ะ เราจะดูจุดเด่นของวีดิทัศน์ที่ท่านนำเสนอ ว่ามันสะท้อนคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา ทั้งในเชิงกระบวนการหรือพฤติกรรมของคนในองค์กรของท่านหรือไม่ คะแนนตรงนี้จะมีทั้งหมด สิบห้า คะแนนค่ะ ประเด็นที่สองนะคะ เราจะมาดูถึงการนำเสนอกระบวนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ซึ่งจะมีคะแนนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คะแนน ในประเด็นนี้ค่ะ เราจะมีการแบ่งคะแนนซอยย่อยออกมาอีกสองข้อนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เราจะเป็นการนำเสนอขั้นตอนกระบวนการซึ่งจะต้องสอดคล้องกับตัวชี้วัด ตัวชี้วัดที่เท่าไหร่คะ ตัวชี้วัดที่หกนะคะ ระดับความสำเร็จในการดำเนินงานเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ สิบห้า คะแนน และต่อมาจะต้องเป็นไปตามแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมของหน่วยงานของท่าน ซึ่งเป็นแผนในปีนี้นะคะ อีก สิบ คะแนน เห็นไหมคะ นี่คือในสองประเด็นก็ดูจะรู้สึกว่าทำไมคะ มันเป็นความสนุกแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ท่านจะต้องดำเนินการ และเรามาดูในประเด็นที่สามค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากนะคะ มีคะแนนทั้งหมด สามสิบ คะแนน ซึ่งจะเป็นผลการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมค่ะ ในภาพตรงนี้เราจะดูอะไรบ้าง เราจะดูค่ะ หนึ่ง เราจะดูความเป็นรูปธรรมความสำเร็จในปีนี้ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะดูอะไรต่อไป เราจะดูปัจจัยแห่งความสำเร็จในการดำเนินงานขององค์กรคุณธรรมของท่าน สำคัญมากเลยในข้อต่อไป สิ่งที่ท่านทำนั้นจะต้องแสดงถึงความยั่งยืนในการดำเนินงานขององค์กรคุณธรรมของท่านในอนาคต และสำคัญไม่มากไปทั้งหมดในสามข้อนั้น คือ จะต้องนำไปต่อยอด จะต้องนำไปขยายผล หรือจะต้องนำไปปรับใช้กับการดำเนินงานขององค์กรคุณธรรมของหน่วยงานอื่นได้ นี่คือประเด็นแรกนะคะใน เจ็ดสิบ คะแนน และเรามาดูในด้านรูปแบบ และวิธีการนำเสนออีก สามสิบ คะแนนค่ะ จะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ตรงนี้จะอยู่ในประเด็นที่สี่ และประเด็นที่ห้า เรามาดูในประเด็นที่สี่กันก่อนเลยนะคะ ประเด็นที่สี่นั้นเราจะพูดถึงการนำเสนอคลิปวีดิทัศน์ ตรงนี้ค่ะ ความสำคัญมากเลย คลิปนั้นจะต้องมีความชัดเจน จะต้องมีความคิดสร้างสรรค์ และสิ่งที่สำคัญการนำเสนอนั้นจะต้องน่าสนใจ มีคะแนนทั้งสิ้น ยี่สิบ คะแนน และในประเด็นสุดท้ายคือประเด็นที่ห้าค่ะ ระยะเวลาในการนำเสนอคลิปวีดิทัศน์นั้นตามที่กำหนดที่ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงสาธารณสุขเราเคยกำหนดไปนั้นเรากำหนดว่าไม่เกินห้านาทีแต่ในวันนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงค่ะเราจะมาเปลี่ยนแปลงค่ะเราจะเปลี่ยนแปลงเป็น สามถึงห้า นาที สามถึงห้า นาทีนะคะในการที่ท่านจะต้องนำเสนอคลิปวีดิทัศน์คะแนนตรงนี้มีคะแนนทั้งสิ้น สิบ คะแนน วันนี้ ดิฉัน ในฐานะที่เป็นหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมและสมาชิกของศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตทุกคนค่ะเราเชิญชวนให้ทุกหน่วยงานจัดส่งคลิป วีดิทัศน์ พร้อมกับตัวสคริปต์ ให้กับศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตในรูปแบบของแผ่นซีดี และในรูปแบบของแผ่น ดี วี ดี ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ำค่ะ ท่านจะต้องส่งคลิป พร้อมกับตัวสคริปต์ให้กับศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงสาธารณสุข ในรูปแบบของแผ่นซีดี แผ่น ดี วี ดี ท่านรู้ไหม เราจะมีรางวัลพิเศษให้กับท่านอีกนะคะ รางวัลพิเศษนี้เราจะดูจากอะไร เราจะดูจากคลิปของท่าน ที่มียอดไลค์สูงสุดเพิ่มอีกหนึ่งรางวัล โดยรางวัลนี้นะคะจะเป็นรางวัลจากท่านนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขของเรา ซึ่งยอดไลค์นั้นเราจะดูจากการกดไลค์จาก Facebook Fanpage ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงสาธารณสุขระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ยอดไลค์นะคะสำคัญมากเลยยอดไลค์การกดไลค์นะคะเพราะนั้นพี่น้องจะทำยังไงก็ได้กับช่วงเวลานี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะรางวัลพิเศษจากนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุขของเรานะคะจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องขออุบไว้ก่อนนะคะและสำหรับวันนี้ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตและดิฉันสุชาดาวรินทร์เวชหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองจริยธรรมขอนำเสนอแนวทางในการที่ท่านจะต้องจัดทำรายละเอียดเกี่ยวกับคลิปวีดิทัศน์พร้อมกับสคริปต์ที่จะส่งให้กับศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะและสำหรับวันนี้ดิฉันและพี่น้องของเราทุกคนที่ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ